บอนสีโบราณตับขุนช้างขุนแผน บอนสีที่มีมากที่สุดตามตัวละคร เราไปดูบอนสีคมขวานเขียวกันค่ะ คมขวานเขียวมีพื้นใบเขียวแก่ ใบหนากระดูกใบแดง เส้นแดงวิ่งผ้าแดงเลอะ เม็ดแดงใหญ่ผ้าห่างๆ ก้านเขียวมัว บอนสีตับขุนช้างขุนแผน คือเอาชื่อละครในเรื่องมาตั้งเป็นชื่อบอนสี จัดเป็นตับบอนสีที่มีมาก น้อยคนที่จะสะสมบอนสีตับนี้ครบทุกต้น เป็นเรื่องท้าทายนักสะสม หามาปลูกกันนะคะ บอนสีตับขุนช้างขุนแผน คมขวานเขียวค่ะ